แนะนำชื่อด้วยนะคะ
ค่ะ แพรกนกพรนุตโยธินนะคะ
ค่ะ
ก็คือปมในใจของแพรนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายค่ะ เพราะว่าเริ่มตั้งแต่พ่อของแพรเลยนะคะ คือตอนนั้นแพรยังเด็กมากค่ะ น่าจะระดับประถมเลย คุณพ่อแพรนะคะ ก็คือเรียกได้ว่าติดคุกค่ะ
ค่ะ
เนื่องจาก เอ่อไปกับเพื่อนค่ะ แล้วเพื่อนไปยิงคนอื่นนะคะแล้วเสียชีวิต ทีนี้ตอนที่พ่อไปด้วยอะค่ะ พ่อไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าเพื่อนคนนี้จะพาไปทำอะไร ก็คือแค่พ่อไปด้วยเฉยๆ แต่พอเหตุเกิดขึ้นมาแล้ว ฝั่งที่เป็นญาติของคนที่เสียชีวิตอะค่ะ ก็คือ เออ <laughs> เวลาจะร้องไห้ ก็คือเหมือนโดน เอาเงินให้อะค่ะ แล้วก็โทษว่าพ่อของแพรเป็นคนทำ ซึ่งมันทำให้พ่อของแพรติดคุก แล้วแพรก็ไม่ได้เจอแทบจะไม่ได้เจอพ่อเลยอะค่ะ พ่อติดคุกเกือบสิบปีได้อะค่ะ และมันทำให้ตลอดชีวิตการเรียนของแพรโดนเพื่อนล้อมาตลอด ว่าพ่อแพรติดคุก ทั้งที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อหนูไม่ได้ผิด แล้วก็มาอีกหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องก็คือเป็นเรื่องของคุณยายค่ะ คือหนูเป็นเด็กต่างจังหวัดใช่ไหมคะ ก็แถวบ้านจะเรียกตำรวจตำรวจบ้านนะคะ คือคุณลุงเป็นตำรวจบ้าน ทีนี้เหมือนก็มาโดนกราดยิงหน้าบ้านเลยอะค่ะ แล้วคุณยายก็โดนยิงเสียชีวิตหน้าบ้าน คือเหมือนเขาตั้งใจจะมายิงลุงที่เป็นตำรวจบ้านนะคะ เรื่องกฎหมายอันนี้ก็คือเหมือนในกลุ่มนั้นจะมีหลายคนนะคะ คือคนที่อายุเกินเกณฑ์ก็คือจะติดคุก อันนี้แพรก็เข้าใจค่ะ แต่มันก็จะมีเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดอะค่ะ ที่เขาใช้คำว่าการคุมประพฤติ แต่เป็นคุมประพฤติที่เด็กคนนั้นก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้ปกติ ทั้งที่เขาก็ร่วมอยู่ในกลุ่มที่ยิงคนเสียชีวิตอะค่ะ แพรก็เลยอยากจะใช้เสียงของแพรในการเข้าประกวด เข้าประกวดเวทีนี้นะคะ ให้ทุกคนได้ตระหนัก แล้วก็อยากจะทำให้กฎหมายของประเทศเราอะค่ะ มันดีขึ้น แข็งขึ้น เพราะว่าแพรว่าไม่ใช่แค่เรื่องของแพรคนเดียว มันยังมีอีกหลายๆเรื่อง อีกหลายๆประสบการณ์นะคะ ที่อ่ะเราอาจจะทำที่ประเทศของเราจับคนผิด การแค่ยัดเงิน แล้วก็สามารถทำให้คนที่ไม่ผิด เป็นแพะรับบาปได้แล้วอะค่ะ หรือเด็กที่ทำผิด แต่ก็ยังรอดอยู่ เพราะว่าคิดว่าแค่ตัวเองเป็นเด็ก มันก็จะทำให้เด็กรุ่นหลังๆอะค่ะ ก็สามารถคิดมีความคิดของตัวเองว่า เราก็สามารถทำผิดได้ เพราะว่าเรายังเด็กอยู่ เราทำผิดไป ยังไงเราก็รอด แค่อยากให้กฎหมายมีความเข้มแข็งมากกว่ามีความแข็ง แล้วก็ชัดเจนมากกว่านี้ค่ะ ไม่อยากให้ใครมาประสบพบเจอปัญหาแบบแบบเดียวกับแพรค่ะ ขอบคุณค่ะ
และตอนนี้หนูผ่านเรื่องของการที่ถูกเพื่อนล้อว่าพ่อติดคุกอะไปได้หรือยังคะ
ตอนประถมอะค่ะ คือตอนประถมยอมรับเลยนะคะว่าผ่านไปไม่ได้เลย ผ่านไปยากมาก แต่ว่าตอนนั้นอาจจะเด็กค่ะ พอเริ่มโตขึ้นอาจจะมีคุณยาย คุณแม่ คุณลุงคุณป้า คอยอธิบายว่าจริง ๆ แล้วพ่อหนูไม่ได้เป็นคนทำพ่อหนูไม่ได้ผิดนะ จนหนูก็เคลียร์ความคิดตัวเองค่ะ จัดการกับตัวเองได้ เวลาใครถามว่าพ่อไปไหน หนูก็สามารถตอบได้เต็มปาก ว่าทำไมพ่อหนูถึงติดคุก ในเมื่อพ่อหนูไม่ได้ทำผิด หนูก็ไม่มีอะไรที่จะต้องอายค่ะ จนตอนนี้หนูก็อยู่กับมันได้ แล้วคุณพ่อก็อยู่กับหนูได้ อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขค่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องแพรนะคะ ขอบคุณมากที่แม้จะเป็นการเจอกันครั้งแรก
ขอบคุณค่ะ